สวัสดีครับ บังเอิญนะครับไปได้พระสมเด็จวัดพลับ พิมพ์ พุงป่องนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ที่ท่านสมเด็จ สุขไก่เถื่อนนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านสมเด็จโตได้สร้างไว้ให้คนไทยเรา ได้กราบไหว้บูชา แล้วก็ ท่านสมเด็จโตได้นำสูตรการผสม การทำพระนะครับ วัดระฆัง ก็ได้นำมาจากท่านอาจารย์นะครับ มาผสมผสานมวลสารในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เราจะเห็นว่าเนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย จะเหมือนกับ ของท่านอาจารย์นะครับ สุขไก่เถื่อนมากเลยนะครับ เพราะว่าหลักสูตรเดียวกันนะครับ แต่ว่า พระสมเด็จวัดระฆังของท่านสมเด็จโตเนี่ย ค่อนข้างจะหลากหลายกว่าของท่านอาจารย์นะครับ การผสม เนื้อหามวลสารของปูนเปลือกหอยนะครับ เพราะว่า ท่านสมเด็จโตเนี่ยมีหลัก การผสมค่อนข้างจะหลากหลายกว่าของอาจารย์สุขไก่เถื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ขยายเนื้อให้ดูว่า เหมือนของวัดระฆังไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดกล้องให้ท่านได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเนี่ย จะขาวอมเหลืองนะครับ เหมือนของท่านสมเด็จโต นะครับ เพราะว่า พระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านสมเด็จโตสร้างเนี่ย ได้นำนะครับหลักสูตร การผสมมวลสารเนี่ยมาจากท่านอาจารย์นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยจะออกขาวอมเหลืองเป็นรอยจ้ำๆก็คือคราบน้ำมันตังอิ้ว ท่านจะเห็นนะครับ เนี่ย นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นคราบน้ำมันนะครับ นี่นะครับ การยุบตัว หดตัวก็เหมือนกันนะครับ เพราะผ่านเวลา100 กว่าปี นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายเนื้อนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อยากให้ท่านได้ดูเนื้อกันชัดๆนะฮะเดี๋ยวขยายให้ดูชัดๆนิดนึงนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะจะออกขาวอมเหลืองนะครับ นี่นะฮะ ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ เป็นสูตรเดียวกันนะครับ กับของท่านสมเด็จโต เดี๋ยวผมจะได้หยิบพระสมเด็จวัดระฆังมาให้ท่านดูนะครับ ว่าเป็นสูตรเดียวกันไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวหยิบพระสมเด็จวัดระฆังนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสูตรเดียวกันนะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง จะออกขาวอมเหลือง แล้วก็เห็นคราบน้ำมันตังอิ้วเป็นรอยจ้ำๆ นี่นะฮะ สูตรเดียวกันนะครับ ซึ่งทำมาจากปูนเปลือกหอยผสมน้ำมันตังอิ้ว เนี่ย เนื้อก็จะออกขาวอมเหลือง แล้วก็จะมีความนุ่มนวล เนี่ย จะมีความนุ่มนวลและมันวาว เห็นไหมครับ เนี่ย จะเห็นพวกคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาคู่กันให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เพราะว่าพระองค์เล็กนิดนึงนะครับ จับไม่ค่อยถนัด เห็นไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวผมขยายให้ดู เห็นไหมครับ เนื้อเดียวกันนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย องค์นี้นะฮะ นี่นะครับ ท่านดูนะครับ นี่ อันนี้พระสมเด็จนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เป็นสูตรเดียวกันนะครับ เพราะท่านสมเด็จโตเนี่ยได้นำหลักสูตรการผสม การทำพระนะ มาจากอาจารย์สุข ไก่เถื่อน ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย กล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ เพราะวันนี้ไม่ได้ติดกล้องขยายนะฮะ ใช้กล้องส่องพระนะฮะ ขยายให้ท่านดู เห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยจะมีความมันวาวนุ่มนวลเหมือนกัน เห็นไหมครับ แล้วก็จะเห็นคราบน้ำมันตังอิ้วเป็นรอยจ้ำๆ เหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ หลักสูตรการผสมเหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังหลากหลายเนื้อนะครับ เพราะว่าท่านสมเด็จโตเนี่ย ท่านได้นำปูนเปลือกหอยต่างๆ แล้วก็ผสมมวลสารมากมายกว่าพระวัดพลับนะครับ เนี่ยถึงมีหลายเนื้อหลายวรรณะนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของวัดพลับเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะครับ จะออกเนื้อนี้นะฮะ เนื้อเดียวนะครับ จะออกสีขาว เนี่ย จะออกขาวอมเหลืองอย่างเดียวนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นพระวัดพลับนะครับ พระวัดพลับนี่ก็มีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์นะครับ ที่ท่านสมเด็จโตสร้างนะครับ นี่นะฮะ เนื้อหาเหมือนกันครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง เห็นไหมครับ องค์นี้ สมเด็จองค์นี้จะลงทองนะครับปิดทอง เห็นไหมครับเนื้อหาด้านหลังก็เหมือนกันครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ เพราะเป็นสูตรเดียวกันนะครับการผสมผสาน นะครับ เหมือนกันนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยหลักที่เขาเอามาดูพระสมเด็จวัดระฆังก็คือดูจาก สูตรของอาจารย์ของท่านสมเด็จโตนะครับ จะเห็นคราบน้ำมันตังอิ้ว ท่านจะเห็นรอยปาดพระไหมฮะ เนี่ยพระแท้เนี่ย ต้องเป็นลักษณะนี้เลือนลาง ถ้าขูดชัดเจนเป็นรอยเลยเนี่ย อันนั้นคือพระเพิ่งทำมาใหม่เป็นพระย้อนยุค เนี่ยเส้นปาดเหล่านี้เราจะเห็นลางๆเป็นเส้นเห็นไหมครับปาด เนี่ยเขาเรียกบ่งบอกอายุของพระ นี่เห็นไหมครับเนี่ย รอยปริเป็นธรรมชาติในพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ลง ปิดทองนะครับตั้งแต่แรกแล้วนะครับเนี่ย บังเอิญนะครับไปได้ องค์นี้มานะครับ ถือว่าเอามาให้ท่านได้ชมได้ศึกษากันนะครับ เป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อก็เหมือนกัน กับพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อเดียวกันครับ วรรณะเดียวกัน เห็นไหมครับเนี่ย จะเห็นคราบน้ำมัน คราบ สิ่งสกปรกต่างๆจับตามผิวพระนี่คือธรรมชาติของความเก่า ให้ดูหลักความเก่าเป็นหลักครับ นี่นะจะเห็นคราบน้ำมันเนี่ยเป็นจ้ำเลยนะครับในวัดพลับก็เหมือนพระสมเด็จ นี่นะครับ โอเคครับสิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอให้ท่านโชคดีในการ ได้พระสมเด็จวัดระฆังมาครอบครองกันนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ